สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ตามสถานการณ์ปัจจุบัน นี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเป๊ป กวาร์ดิโอลากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ และดูเหมือนจะเป็นปีที่ยากลำบากพอๆกับซีซั่นแรกที่มาถึง คือในฤดูกาล สองพันสิบหก ที่จบฤดูกาลแบบมือเปล่า สัญญาณเตือนเริ่มดังขึ้นตั้งแต่เข้าสู่เดือนกันยายนแล้วชัยชนะที่พวกเขาควรได้มาแบบง่ายดายก็ไม่มีง่ายเลยสักเกม คือชนะเบรนท์ฟอร์ด สองประตูต่อหนึ่งในเกมเหย้า เสมออาร์เซนอล สองประตูต่อสองในเกมเหย้า บุกไปแบ่งแต้มกับนิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชนะฟูลแลมในบ้าน สามประตูต่อสอง ออกไปเยือนชนะวูฟแฮมตัน สองประตูต่อหนึ่ง และทำได้เพียงเปิดบ้านเอาชนะน้องใหม่เซาท์แฮมตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แต่รูปเกมไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งแบบชัดเจนอีกต่อไปแล้ว ความพ่ายแพ้ในเกมคาราบาวคัพรอบที่ สี่ ในการออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ เพราะกวาร์ดิโอลาจัดตัวสำรองหลายคนลงสนาม แต่ไม่ถึงขั้นยกชุด เป็นการแสดงเจตนารมณ์ว่าพร้อมทิ้งถ้วยใบเล็กที่สุด เพื่อลดภาระในฤดูกาลที่มีโปรแกรมการแข่งขันเพิ่มขึ้น ด้วยความที่พวกเขาไม่พร้อมเรื่องสภาพทีม หรือเหตุผลอื่นๆแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกแล้วแพ้ต่อเนื่องที่บ้านของบอร์นมัธถึงตอนนี้นะครับสามารถเรียกได้ว่าเป็นความเสียหายแบบเต็มปากเต็มคำได้แล้ว สภาพร่างกายของผู้เล่นหลายคนไม่สมบูรณ์ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น คือสภาพจิตใจของทุกคนในทีม การออกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ใช่งานง่าย และด้วยสภาพจิตใจเช่นนี้ จึงแพ้กลับออกมาถึง หนึ่งประตูต่อสี่ สิ่งที่คิดเอาไว้กลายเป็นจริง การแพ้ สาม เกมติดต่อกัน ไม่ได้เกิดขึ้นนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ซีซั่นนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบหายห่วง พวกเขาจึงต้องมุ่งเน้นไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่จับฉลากมาเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งบังเอิญว่าระหว่างเกมเลกแรกและเลกที่ สอง มีเกมพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์คั่นกลาง ผลก็คือนะครับทีมของกวาร์ดิโอลาแพ้ไปทั้ง สาม เกม ซึ่งในพรีเมียร์ลีกไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากนัก แต่เสียหายตรงที่การตกรอบฟุตบอลยุโรปกลับมาที่ครั้งนี้การแพ้ สาม เกมติด ถือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นยังไม่มากนัก เพราะการแพ้ในพรีเมียร์ลีกแค่เสียจ่าฝูง แต่ก็ตามแค่ สอง คะแนนเท่านั้น การแพ้ในเกมยุโรปก็ยังคงมี เจ็ด คะแนนจาก สี่ เกม มีเพียงการตกรอบคาราบาวคัพที่กวาร์ดิโอลาก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไร หลังจากนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเหลือ หนึ่ง เกม ก่อนได้พักหายใจหายคอ สอง สัปดาห์ในช่วงเบรกทีมชาติ แต่ดันเจอเกมหนักนะครับ ต้องบุกไปเยือนไบรตันเสียอีก เกมที่เอเม็กจะกลายเป็นเกมที่น่าจับตามองอย่างมาก ไบรตันมีอาวุธเด็ดพอที่จะซ้ำเติมแมนซิตี้ในช่วงเวลานี้ และมีโอกาสที่เราจะได้เห็นกวาร์ดิโอลาแพ้ สี่ เกมติดต่อกัน เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้ามาคุมในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม หากเป็นเช่นนั้นแล้วก็นั่นถือว่าเป็นความเสียหายแน่นอน และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ